พเหรอ โอเคถ่ายละ
อื ม
Down this off ramp.
มันหน่วงๆอ่ะไม่ถึงกับกระตุกอ่ะ โอเคเรียบร้อย
Bottle of puke here.
อ๋อ
Grabbing a jar of puke.
ใครแย่งมีดไปอะ มาเนี่ยครับทำอะไรรีบวิ่งมาดิ
นี่ไงผมตาม
เอาขึ้นข้างบนกันเหรอ
โอ้โหทางไหนเนี่ยนี่ไงข้างล่างถูกแล้ว
จะขึ้นข้างบนหรือลง
Heads up! Bile incoming!
Got a defib unit.
Ammo here. Reload.
แล้วใครทิ้งกระเป๋ายาเนี่ยเหรอ
Searchlight's over there. Could be a way out. Reloading.
มีแม่ง
I'm a reload.
ยิงไม่รู้เลยซอมบี้อยู่
Reloading!
โอ้ยคุณแซมช่วยด้วยช่วยด้วย เอ้ยใครก็ได้
Smoker!
โดนสโมกเกอร์ ไปช่วยผมด้วยดิ
Try shooting some damn zombies instead of me.
นี่ผมอะไรเนี่ยนึกว่า ยิงไม่แม่นนะเนี่ย
Weapons over here.
มันกระตุกหน่อยๆ
I'm grabbing some first aid.
Ammo here.
I'm reloading.
ถ่ายไหวไหมอะเนี่ย
Reloading.
ถ่ายอยู่
Oh shit!
ไม่
Watch out!
ไหวไหมไหวไหม เครื่องคุณอะ
ไหวดิ ไอ้เมื่อเช้าที่ถ่ายแล้วมันไม่กระตุกเป็น เพราะว่าผมเล่นออฟไลน์คนเดียวไงแต่นี่มัน
Hey, some guns here.
ออนไลน์ด้วยไง
Hey, I'm reloading.
นี่คุณเล่นแบบยากแบบง่ายเนี่ย
Don't be shooting me.
ยาก
normal ครับ normal
Weapons over here!
โอ้ ย
Look out!
มาอยู่ข้างบนด้วยว่ะโห
There's a motel up there. We got a boomer.
ให้ยิงรถไหมครับให้ยิงรถไหม
เอาดิ
I'll snipe.
เอาละครับยิงให้แล้ว
Reloading!
ขาขาด
Hunter's got Nick!
เฮ้ยใครโดนดึงอะฮะ
ไม่ใช่ผมว่า
Reload! Weapons here!
คุณแซมยืนทำอะไรครับไม่ลงมาช่วยอะไร
ช่วยอยู่นะ
Reloading!
ข้างหลังมันมาเต็มเลย ปิดทางให้ ไม่จริงๆก็ชอบ sniper นะ
มีน้ำใจมาก
Reloading here!
แต่มันยิงยากอ่ะ
Reloading.
ลูกซองอะดีแล้ว
แซมลงมาดิเขาไปกันหมดแล้วนะโอ้
This brings back
ผมลงมาแล้ว
เดี๋ยวก็ทิ้งหรอก
Look at all those poor people.
เฮ้ยจำได้แบบนี้มันมีกีตาร์เนี่ยว่ะเอาแล้วคุณไปไหนอ่ะ
Quiet, everybody. I hear a bitch. Kill that light.
นี่นี่อยู่นี่ ค้นของก่อนดีครับใจเย็นดิรีบไปไหนอะ เนี่ยยาเพียบเลยไม่เอากันเหรอ
ครบแล้ว ไอ้เจอไอ้ลูกปืน
Ammo up here.
ที่เติมลูกปืน
Reload.
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงมาหาผม
Smoker.
Ammo here.
เจอละ
เน้น
ไปต่อครับไปต่อ มาดีครับ ไปต่อกันดิ
Hey, I'm reloading.
เอาเลยผมกำลังตามไป
ไปไหน มันใช่ทางนี้ไหมเนี่ย
Let's try the second floor.
You want to watch where you
ต้องขึ้นไปข้างบนดิใช่ปะ
Grenade!
I'm grabbing pills. Through this door.
นี่โหมันมามั่วแล้ว โอ๊ยไอตัวผีผู้หญิงมันอยู่อย่ายิงกันนะเว้ย ก็ว่าติดอะไร
วิทย์เหรอ
ตัวผู้หญิงร้องไห้ เดินผ่านไปแบบไม่รู้มีคนเปิดแล้ว ตีประตูแตกโอ้ยเพื่อนคุณอะยิงแม่ง
ใครโดนยกเกอร์อยู่นะเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยดิ
เพื่อนมันเด็ก อะไรอะ
Reloading.
I'm reloading. What's up with you down there?
ก็บอกอยู่ว่าอย่า
Come on, let's get up.
Get up! Burning goo!
ผมเข้ามาก่อนตรงนั้นดิผมยังไม่ทำเลย
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนผมหน่อยดิ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมเห็นมันตกลงมาจากที่สูงอ่ะ
นู่นนี่
มันหายไปไหนวะอ๋อไปนอนอยู่ตรงนั้นแล้วไง
นู่น นู่นนี่นู่น โอ้ยยิงใหญ่เลย
Help me out!
No time for this now. We have to keep moving.
Everybody grab some incendiary ammo.
Let's get you up.
I owe you one.
ท้าทายมันชื่ออะไรนะไอตัว นั้นอะ
Let's start some fires, people.
ตัวผู้หญิงร้องไห้อะ
วิทย์ครับวิทย์
เนี่ยนั่นแหละไปท้าทายอำนาจอะไรนะ ดอกเดียวเท่านั้น
อ๋อมี ใครมาเปิดลูกกระสุนทิ้ง ไว้ละ
Through this window.
อ๋อ
ผมก็ว่าตอนผมเปิดประตูผมเห็นแขนไงผมว่าต้อง แขนซอมบี้แน่เลยดีที่ผมไม่ยิง
Down here.
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
ปาระเบิด
Jockey!
ผมเนี่ย
You shot me? Hunter!
Hunter เอ้ยช่วยด้วย
You are shooting me!
Careful, this gully looks pretty steep.
Reloading.
Whoa, shit! Grabbing puke.
We ain't the only ones that thought to take this shortcut.
Puke in the hole.
เฮ้ย
ฉันมันใช่ทางนี้ไหมเนี่ย
นู่นนู่นแล้วมันต้องลงไปข้างล่างครับ
Whoa, ใครปาระเบิดอ่ะ
ใช่ครับ ผมเนี่ย
ปาใส่เพื่อนเหรอ
เสียงอะไรทำไมจอมันสั่นๆวะ
ก็แข็งมาไงล่ะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ทำไมจอสั่น
Don't stop now! Shoot it!
เฮ้ย มันตายมันตาย โอ้ยหลังหลังหลัง ใครปิววะเนี่ย
เฮ้ยคุณมายิงผมไปเนี่ย
คุณยิงกันไว้หน่อยเดี๋ยวช่วยมันก่อน โอ้
Somebody want to lend me a hand here?
Reloading!
คุณแซมกันหน่อยดิเฮ้ยหลังอะหลังอะ
กันอยู่กันอยู่
Damn,
โอ้ยนั่นแม่งบวกแทงคนเดียวเลยอะโคตรโหดอะ
I'm impressed.
มันไม่ได้บวกมันโดนอย่างเดียวอะ
Adrenaline shot here.
เดินขากระเพกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยาย
ไม่หมายถึงไอ้ชุดสูทนั่นน่ะ
มันอยู่
ผมไม่ได้
มันไม่รอผมยาวๆให้ เฮ้ยระวังแก๊สแก๊ส
นั่นแหละไอ้ใครว่า
Cut that shit out!
We can get up the hill over here.
จงใจจะให้เพื่อนตายหรือเปล่า
I got pills.
I picked this up just for you.
Watch out!
อ๋อ ยา กูหายอ๋อให้มันแล้ว
I swear to God, you can't shoot worth shit!
เฮ้ย
อะไรครับ
มันยิงผมเนี่ย
Reloading.
เฮ้ยอีอันมาแล้วเห็นป่ะ
Charger!
We got a charger.
Charger!
ชักเกอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Couldn't have been an accident.
เต็มเต็มเต็มหน้าเลย
Look out!
โอ้ยช่วยผมด้วยโอ้โดนอ้วกแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครตาย
มองไม่เห็นอะไรเลย
There she is. Miss Brittle.
คุณแซมวิ่งไปไหนนะ ใครโดนอะไรอยู่วะเนี่ย
Reloading.
Reloading!
Hey, man, hold up.
จะเล่นผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย
Healing.
ผ่าน
That's what I'm talking about.
นี่ไงผ่านด่านนี่จุดผ่านด่านอยู่นี่วิ่งมาดิ
ง่ายไปนะเนี่ย ยิงรถให้เสีย
เอาแล้วใครยิงวะน่ะ
ผมยิงเอง
เข้ามาดิ เร็วเดี๋ยว ปิดประตู
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดดิ
We almost didn't make it.
แซม
พวกมันไปไม่รอกันเลย
ใคร ใครมาเปิดปิดเปิดปิดประตูเนี่ย เฮ้ยไอ้นั่นจะตายอีกแล้ว มันตายแล้ว
Reloading.
Hey, shit, we ain't got time for this, man.
อะไรวิ่
Get up, get up.
งออกมาแค่นี้ตายแล้วเหรอ
Hey,
Thanks.
no smooching, y'all.
Hey, can y'all
นี่
อะไร
cover me?
เพิ่งเริ่มมาเนี่ย
กันวะ
And tired of being sick and tired.
ขวาร้ายซ้ายดี
Oh, yeah. Oh, yeah.
Healing.
มาดิครับมาดิ
ทางซ้ายทางขวา
All right, now I'm back.
ทางนี้ทางนี้
Watch it.
Boy,
Reloading.
quit pointing that thing my way. Target. Don't stand there.
ใครโดนอะไรอีกแล้วใครโดนอะไรใครโดนอะไร เอ้ย Boomer
เดี๋ยวเราแอบแล้วเรา
Reloading.
โอ้ยช่วยด้วยโอ้มิด แซมช่วยด้วย
เกือบตาย
Healing. Hold on a sec.
Hey, I'm reloading.
ผมเนี่ยเกือบตาย
Anyone else? Watch out for a second.
Oh, yeah.
แหมแต่ละคนไม่เหลือถุงเลือดกันสักคนแล้วนะครับ
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
เอารอผมด้วยดิ
เฮ้ยมันมีอีกทางนี่หว่า ถ้าวิ่งไปทางนั้น
Reloading.
มันให้ไปทางนี้เนี่ย
มันจะเป็นทางเดิมมาดิ มันต้องมาทางนี้
ทางตันทางตันทางนั้น
Reloading.
Try shooting some damn zombies.
ใครยิงผมวะเนี่ยโอ้
อยากยิงใครกลางอากาศไม่มีใครหรอก
Be around.
ซอมบี้ไม่มีสักตัวแม่งเลือดลด
ไอ้เพื่อนคุณกับไอ้ใส่สูทอะหลายรอบยิงผม
Laser sights here.
เฮ้ยได้เลเซอร์ครับเลเซอร์เอาเปล่า
ตรงไหนวะตรงไหนอ๋อ
นี่ไงเลเซอร์
Laser sights here.
ไม่ใช่เลเซอร์ red dot red dot เออ
Charger. Reloading.
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ปลา ลงไปก่อน
Down this hole.
Everyone up.
อ๋อ
เอาใครลงไปวะน่ะ
มันลงไปก่อนนะ ปล่อยแม่ง เฮ้ยผม
Excuse me.
ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ฆ่ามันผิดพลาดเอ้ามันโดนอีกแล้ว ใส่สูตรโดนอีกแล้ว
แซม ข้างล่างเป็นไงบ้างอะ
เคลียร์แล้วตอนนี้
เคลียร์ยัง
ดูอ่ะ
เอามันโดนอ้วกเว้ย
Reload.
โอ้
Oh, shit. Watch out.
ลักษณะเหมือน มันจะลำบาก
Watch where you're shooting.
นี่เราจะเคลียร์ไหมเนี่ยด่านเนี้ย
Reloading.
เอามันตายอีกแล้วอ่ะ
มันหลายรอบแล้ว
This is going down.
ไปช่วยมันหน่อยดิ
Don't shoot.
This on my own. Give me some help.
Reloading!
We gotta get you back on your feet.
I owe you one.
โคตรน่าสงสารแม่งเลย
มันโดน
ดูเลือดแม่งดิ
เอา ทางไปทางไหนต่อ
เดินขาก็เพลก
Deploying frag rounds.
เฮ้ย นี่มันทางไหนเนี่ย
Weapons.
ไปต่อ
อ๋อมาทางนี้นะ
A helicopter.
นี่ไงเสียงเครื่องบินเครื่องบินมาแล้ว นี่ครับเข้า
Oh man, that's a screaming oak.
เครื่องบิน
If I go,
ไปแล้วอ่ะ
Grenade!
you guys are gonna miss me.
Weapons over here.
Guns!
นะครับเข้าไปในอะไรนะรถไฟเหาะ ใช่ไหมวะ
I'm a reload.
มาทางนี้ครับมาทางนี้เร็วดิ
นี่ตามอยู่
โอ้ผีเยอะเว้ย
Reload.
เฮ้ย Boomer
อีกแล้ว มันอีกแล้ว ปล่อยแม่งอ่ะ <laughs> ขี้เกียจวิ่งกลับไปช่วย
Reloading.
จะกลับไปช่วยเหรอ
เอา เฮ้ย ช่วยดิช่วยดิ
Okay, come on. How cool is
เลือดกูก็โดนเขาเพิ่มตอนนี้เลือดกูอยู่คนเดียวเลย
เอาไอ้นั่นไปกดปุ่มอีก
ผมว่ามันโดนแน่ๆ
On your feet.
Oh shit! Run, man, run!
<coughs> ไม่ใครบอกให้มันไปกดปุ่มวะ
Thanks.
โอ้ไอ้นี่ก็ลงรังอีกแล้ว
Shoot me again and I'll drop you.
แซมวิ่งเหอะวิ่งเหอะ
Reloading!
แซมรอด้วยรอด้วย